ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาดูบทสัมภาษณ์ของช่องอซอฟกันนะที่เขาไปจับเฉลยมาใครยังไม่ไปดูคลิปก่อนหน้าก็ไปดูคลิปก่อนหน้าก่อนนะครับผม วันนี้เขาก็ได้ทำการลงแล้วเว้นช่วงไม่นานมากนะประมาณสี่วันนะครับผมนะก็ ไม่ได้นานมากนะ เออตามสไตล์ของช่องหน่วยอซอฟนี่แหละเวลาเขาไปทำภารกิจต่างๆนะจับชงเฉลยเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาสัมภาษณ์นะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะว่าบทสัมภาษณ์เขาเนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้างนะก็ดูเพื่อเป็นกรณีศึกษานะเกี่ยวกับสงครามคำพูดบางอย่างนะเราอาจจะนึกคิดไม่ได้เนาะว่าสงครามเนี่ยนะครับมันเป็นไปมายังไงบ้างอะไรเงี้ยนะ คือทำไมทหารส่วนใหญ่ถึงมาอยู่แนวหน้าต่างๆนะถูกบังคับมาหรือว่าถูกหลอกมาบางคนก็บอกว่ามาเป็นคนขับรถมาเป็นพ่อครัว ต่างๆนานานะแล้วก็เซ็นสัญญาเข้าร่วมกองทัพ แล้วก็ไปไปมาๆก็มาอยู่แนวหน้าอะไรอย่างนี้นะมันก็จะมีหลากหลายเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะงงๆนะบางทีผมดูบทสัมภาษณ์ของเฉลยเนี่ยผมก็ งงเหมือนกันนะแต่ก็จำเป็นต้องดูนะเพราะว่ามันเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะผม ก่อนอื่นเลยก็ใส่แว่นก่อนนะผมนะ เออ ใส่แว่นเนี่ยไม่ได้ว่าสายตาสั้นนะอันนี้คือเป็นแว่นกรองแสงนะสายตาปกตินะผมนะผมใส่เพื่อกรองแสงสีฟ้านะผม <laughs> บางคนถามว่าแอดสายตาสั้นเหรอทำไมต้องใส่แว่นอะไรเงี้ยเออเรามีคนคอมเมนต์นะ อ่ะส่วนชื่อคลิปเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆฟังนะว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับ
ทำไมรัสเซียถึง ล้มเหลว ที่โดบรอปิลยา พวกยึดครองบอกชาวอาโซวีเกี่ยวกับการรุก โดยไม่ได้รับการสนับสนุน การรุกของรัสเซียใกล้โดบรอปิลยา คำให้การของผู้ยึดครองที่ถูกจับกุม ทหารราบของข้าศึกเหล่านี้ถูกจับกุมโดยนักรบจากกองพลน้อยจู่โจมทางอากาศบูโควินาที่ แปดสิบสอง พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเล็กๆ ที่กำลังรุกคืบไปทางโดบรอปิลยา จุดหมายสุดท้ายของทหารรัสเซียทั้งสี่คือการตั้งถิ่นฐานของโซโลตอย โคโลดียาส สหายของพวกเขาหลายคนถูกทหารพลร่มสังหาร และถูกบังคับให้ยอมจำนนด้วย การโต้เถียงอย่างจริงจังในรูปแบบของทุ่นระเบิดต่อต้านรถถัง ในวิดีโอใหม่นี้ ชาวรัสเซียที่ถูกจับได้พูดคุยอย่างละเอียดเกี่ยวกับเส้นทาง การเดินทัพของพวกเขาความสูญเสียของกองทัพรัสเซีย และยังประหลาดใจกับทัศนคติอันมีมนุษยธรรมของฝ่ายป้องกันยูเครน
โอเคแล้วนั่นก็คือชื่อคลิปแล้วก็ใต้ล่างคำอธิบายที่เขาไล่เขียนเอาไว้นะผมนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาหลักในคลิปกันนะว่า เขาพูดว่าอย่างไรบ้างนะครับ
Когда мы находились в Золотоколодце, Баба Яга начала разбирать дом.
Я понял, что ну, дело <laughs> пахнет жареным.
Мирноград надо взять в кольцо и тому подобное, что типа он уже взят в буквой «П».
จะมีบางอย่างที่คิดว่า เป็นเรื่องปกติ
Что-то у меня чутье было, то, что что-то не то.
เหรอ ผิดปกติ
Я не видел выражение гнилых слова. Полное.
У него нет ноги, он ползет.
Как на территории Украины Россия может защищать свои территории?
Вот я даже слово оккупант не знаю, что такое, что это такое.
Мы пришли к вам в гости и тупо здесь насрали.
เอ้ย มาที่นี่ทำไมอ่ะ คำถามง่ายๆ มาทำอะไร
С какой целью подписывал контракт?
У нас
เหตุใดคุณถึงเซ็น สัญญา
с женой шестеро, шестеро детей.
ฉันและภรรยามีลูกหกคนนะครับ
Супруга хотела, чтобы в однокомнатной квартире восьмером не жить, хотела купить дом. Ну, вот так получается, она отправила.
Но она не боялась, что ты можешь не вернуться?
คุณไม่กลัวเหรอว่าถ้า
Особо не, не думал,
เกิดคุณมารบแล้วคุณอาจจะไม่ได้กลับไปนะ
вернуться я не вернусь.
Я вэшник, то есть с тюрьмы, ну, О Пэ Жэ.
อ๋อ คนนี้เป็นผู้ต้องขังนะ
Статья двести двадцать восемь, прима один, часть четыре, прима Г.
โอเค
Распространение психоактивных веществ и соответствующих их аналогов крупного
อันนี้เขาก็จะแนะนำตัวไปก่อนนะว่าเขาเป็นใคร มายังไงนะ
Пока я был на свободе, я учился по специальности правоохранительная деятельность, юрист, то есть э, в будущем планировал стать полицейским.
วางแผนไว้ในอนาคตด้วยว่าจะเรียนตำรวจต่อนะ
Сели на мотоцикл, нас довезли до какого-то разрушенного села.
มึงไม่ได้ไป เรียนตำรวจต่อแล้วตอนเนี้ย <laughs>
Название сел нам тоже не говорили. Я одно только запомнил, что только вот золотой колодец и все, которое мы проходили.
คนนี้เกิดเมื่อ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ อายุสามสิบสาม
Сидор, называли, когда вас забрасывали к золотому колодцу?
Они, по крайней мере, то, что я слышал, то, что вот, э, хотят, ну, Мирноград надо взять в кольцо и тому подобное, что типа он уже взят в буквой «П».
โอเค
По птичке нас, ну, поэтому по квадрокоптеру вели и по рации.
ไป
Вот с одной точки вот на другую идете,
เคลื่อน ตัวจากจุด
с одной точки вот на другую идете.
หนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง
Я спрашивал у начальства,
เป้าหมายของเราคือ อะไรอ่ะถามผู้บังคับบัญชาไป
какие у нас там цели, задачи, чтобы мы знали,
ผู้บังคับบัญชาตอบว่า
куда идем. А они нам не отвечали ничего, там в самом начале постоянно.
เดินหน้า ต่อไปเหรอ
Просто дальше, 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 дальше вот так вот ведут, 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 и все.
และใน ที่สุดเราก็มาถึง
И в итоге вот
ประมาณสามกิโลเมตรในหนึ่งวันนะ
пришли.
ครับ
Отсюда около тридцати пяти километров за день.
อืม
Пешком тебя просто кричат, давят. То есть, если ты остановишься, попадаешь со связи, там доходит до того, что кричат, что
มีการขู่กันด้วย หากคุณหยุดหรือหายตัวออกไปนอกระบบ
давят. То есть, если ты остановишься, попадаешь со связи, там доходит до того, что кричат, что сейчас не будешь
พวกเขาจะขู่ คุณว่า ถ้าคุณไม่เช็คอินตอนนี้เราจะทิ้งบางอย่างไว้ให้คุณ
на связи, не пойдешь, мы сейчас на тебя скинем что-нибудь.
มีศพเป็นจำนวนมาก
Полно трупов.
Старый Топов, который уже разложившийся мотоциклист, уже страшно.
<laughs> ผมลืมเปิดไมค์เออผมจะบอกว่า หน่วยอะตอนแบบเวลาเขาทำภาคปฏิบัติเนี่ยเวลาเขาไปยิงต่อสู้มาเนี่ยแล้วเขาก็จับเฉลยใช่ไหมเอามาสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีกหน่วยหนึ่งนะเป็นกองพลลูบิดนะอันนั้นอ่ะเขาก็จับเฉลยเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็เอามาสัมภาษณ์นะแต่ที่มันน่าตกใจก็คือเฉลยของเขานะ เป็นหน่วยเขากองระดับสูงนะอันนั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะว่างๆเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะมีคนดูเยอะเลยแหละนะ
Вот мы поселились в подвалах, ждали других ребят. Получается, мы сидели в подвалах, они приезжали, оставались на наших местах, а мы переезжали дальше. После золотого колодца мы перешли, получается, асфальт, поле.
Когда мы находились в Золотоколодце, мы оказались в доме, Баба Яга начала разбирать дом. Нас маленько засыпало, в том плане то, что обвалилась крыша, было трудно пройти.
Баба Яга так называется, это машина для убийства и уничтожения подразделений.
โดรนของยูเครนทำให้เขากระจัดกระจายออกไปคนละที่คนละทาง นะ
Скажем так, страшная.
อืมพวกเราคนหนึ่ง บาดเจ็บสาหัสนะครับผม
Сначала она один дом разнесла в клочья. Одного у нас трехсотило, ну, ранением.
พักอยู่ที่นั่นสองวันแล้วก็เดินออกไปได้
Были двое суток.
นะครับ
На третьи сутки нам сказали, что можете идти.
พบหลุมหลบ ภัยแห่งหนึ่ง
И мы пошли недалеко,
เราถูกจับได้สำเร็จแล้วนะครับ
вот, и встретили блиндаж,
ตอนแรกมีคนเข้าไปสามคน
где нас
เขาก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆนะว่าเ
взяли спецназом.
Сначала там трое человек
ขาแบบ ไปที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ เจอกับอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
зашли, потом еще там ребята потянулись. В итоге нас тринадцать человек там набралось в этом блиндаже.
อืม
Что-то у меня чутье было, то что ну, у начальства что-то не то.
โอเค
Потому что мы там зашли день, ночуем, вторую ночь ночуем, третью ночь ночуем.
เขาได้ติดต่อผู้บังคับ บัญชาและถามเขาแล้ว
Четвертую ночь начали ночевать. Ну, на связь вышел
ถามว่าเป้าหมายต่อไปของเราคืออะไรเออ
с командиром. Он спросил, типа,
แต่ตอนนี้เรารักษาตำแหน่งไว้ติดต่อกัน
я говорю, какая у нас задача следующая, сколько нам здесь находиться?
ต่อไปนะ อืม
Он говорит, пока сидите, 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 будьте настороже, мы вам это сообщим, дадим знать, все.
มีน้ำเล็ก น้อยอาหารเล็กน้อย เขาให้รักษาตำแหน่งนี้
Нам дали немного воды, немного покушать, мы это все поели, попили.
ไว้นะ แล้วไงต่อ
На вторые сутки у нас уже, получается, это все закончилось уже к вечеру.
Ни еды, ни воды. Вот сутки,
เราตัดสินใจแล้วว่าไม่มีอาหารแล้วในขณะเดียวกันพวกเขาก็พูดทางวิทยุว่านั่งรอไว้ เราจะตัดสินใจแทนคุณเอง โอ้โห สงครามที่มันแบบว่า คุณมารบแล้วคุณก็หิวด้วยแล้วคุณก็ไม่มีอะไรกินด้วยนะอาหารก็เหลือน้อยลงทุกทีนะ มันจะเป็นสภาพยังไงวะ
вторые сутки проходят. Мы решаем, что ну все, еды нет, а нам по рации передают: сидите, мы принимаем по вам решение. Сутки, двое.
Мы говорим, у нас воды нету, еды нету,
บอกให้นั่งรอนั่งรอเดี๋ยวจะ ตัดสินใจแทคุณเองนะ
ничего нету. Сидите, ждите, ждите, только ждите, ждите, и все. Мы, наверное, неделю, наверное, не пили. Ну вот, которую утром взяли, встретили с Азова,
นี่แหละใน สงครามยุคใหม่ที่มันเกิด ขึ้นจริงอยู่ณปัจจุบันนะนะ
вот ее только пили. А покушать как бы особо вообще ничего не было.
Мы просто принимаем сами решение, что надо, ну, по два человека взяли с группы и чтобы куда-то пойти на, за провизией.
Я вышел, посмотрел на, если я не ошибаюсь, это был камикадзе, поднял руки.
อ๋อคนนี้เขา ยกมือขึ้นแล้วเขาก็ตะโกนว่ายอม
Раза два либо три, по-моему, все-таки три крикнул то, что сдаюсь.
แพ้แล้วนะ อืม ตอน ที่หน่วยอาซอฟเขา
У меня тоже автомата с собой не было, поскольку автомат засыпало просто.
บุกโจมตี โอเค
У меня с собой была только каска, броня и, и все.
Слышали Бабу-Ягу, комиков. Началась, по-моему, с автомата стрельба. Мы уже поняли, что нас заметили или поняли, что мы там есть.
Мы хотели еще сдаться, еще когда только, только-только э, одну ТМ-ку только там, когда только бросили еще.
อ่า
Все, и у нас э, старшие группы говорят, не сдавайтесь, сдавайтесь, все, все нормально будет, все нормально будет, держим, держим оборону, все, все нормально будет.
บางคนก็โดนระเบิดไปก่อนแล้วเขา ค่อยพูดว่ายอมแพ้แล้วอะไร อย่างเงี้ย อืม มันก็เป็น เหตุการณ์ที่เราเพิ่งดูไปแหละ
Наши ребята старших, получается, откинулись гранаты, кинули дымовую шашку, мы видим, что дымовая шашка захоронит все, они кинули вспышку впритык.
เขาเอา ระเบิดยัดลงหลุมไปก่อนนะอืมแล้วเขา คนพวกนี้ก็ตะโกนออกมาว่าขอยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะ
Они побежали первые под дымовую шашку, их ваши ребята за, задвухсотили.
Да, мы понимаем, что, в принципе, мы уже окружены, что там летает э,
มีโดน พวกกามิกาเซ่บินอยู่รอบๆตัวเขามากมาย
очень много, ну, так называемых камикадзе, то есть мы слышим это все звуки, плюс подлетает Баба Яга.
อ่า
Ну, какой процент выжить в этом моменте, правильно?
Начали отстреливаться. Ну, не то что отстреливаться, а, в общем, открывать решетки и выкидывать гранаты. После этого маленько все утихло. Мы начали немного выглядывать, посмотреть обстановку. И на входе
หลายคนอาจจะแบบว่าสงสัยนะว่าในยุคในสงครามยุคใหม่ใช่ไหมครับที่บอกให้ยอมแพ้แล้วก็มายิงทิ้งที่หลังอะไรเงี้ยถามว่ามันมีเกิดขึ้นจริงไหมจริงนะครับผมนะมีแบบหลายคลิปมากนะผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าบางคลิปเนี่ยผมทำเสร็จแล้วแต่ผมก็ไม่ได้อัพลง YouTube อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะผมนะคือมันอาจจะคิดว่าการที่เราเป็นทหารอยู่ในสถานที่ที่ไม่สามารถต่อสู้ได้แล้วครับแล้วเราขอยอมแพ้เนี่ยออกไปอะโอกาสตายถามในตัวผมว่ามีไหมคือมีนะเออก็มีโอกาสตายเนาะอาจจะแกล้งหลอกให้ยอมแพ้แล้วก็ออกมายิงทิ้งที่หลังนะหรือในใจลึกๆอ่ะผมว่าการที่ทหารบอกว่ายอมแพ้อะไรเงี้ยผมคิดว่าอย่างน้อยอ่ะมันอาจจะมีห้าสิบห้าสิบก็ได้นะก็คือมีโอกาสที่จะรอดเนาะก็คือถูกจับมาเป็นเชลยอย่างเงี้ยแล้วก็รอแลกเปลี่ยนกลับบ้านอะไรเงี้ยอย่างที่สองก็คือโดนยิงทิ้งที่หลังนะครับผมแต่อย่างน้อยอ่ะอีกก้อนหนึ่งใหญ่ๆอ่ะที่เขาคิดไว้ในใจแล้วว่านะอย่างน้อยกูบอกว่ายอมแพ้ดีกว่าอะไรเงี้ยอย่างน้อยกูก็ยังมีชีวิตต่อไปนะครับยังมีโอกาสรอดอ่ะเอาง่ายๆถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยมากๆแต่ก็ยังมีไงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณโชคดีคุณก็จะมาอยู่แบบนี้นะ
И где-то от входа примерно метрах в пяти, может быть в шести, я увидел портфель.
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมแพ้เลยคุณก็มีแค่ทางเดียวก็คือต่อสู้กันจนตายนะครับ
Там была сигарета. И потом
มันมีอยู่แค่นั้นจริงๆสงครามนะ
также я смотрел, я увидел пробегающих двух ребят ваших, они еще один портфель закинули. Я понял, что ну, дело <laughs> пахнет жареным.
Когда кинули третий, это все сработало и одним им разом.
И был очень большой взрыв. Нас с этого бункера всех семерых человек выдуло.
Меня откинуло. Шапка спала у меня, вот до сих пор ухо не слышит.
Это было,
บังเกอร์ถูกทำลายไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว
ну, и страшно, ужасно, и бункер почти разобрался наполовину.
เราตะโกนเรายอมแพ้แล้วนะ เราทิ้งทุกอย่าง
Мы, короче, им кричим, типа мы все сдаемся, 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 сдаемся.
อืม
Все, все побросали, автоматы развернули, автоматы одели, рожки одели,
ทิ้งทุกอย่างแล้ว ก็ขนปืนของตัวเองออกไปข้างนอกนะ ยอมแพ้แล้ว
там, э, рации еще были, рации тоже одели.
นี่เขาพยายาม เล่าว่าเขายอมแพ้กันยัง ไงนะครับ
Подняли руки, вылезли и, как обычно, ну, берут пленных, так
ก็ประมาณนั้น แหละ โดนโจมตีอย่างหนักเลยแล้วก็มายอมแพ้ที่หลังนะครับ
руки на колени. Нас ребята приняли очень хорошо, я вам скажу.
ไม่มีคำพูดหยาบคาย
Никаких матов, никаких обзываний,
เลยหรือว่าดูหมิ่นพวกเขาเลยนะครับผมเออ
то, что очень сильно удивительно.
อันนี้ก็เป็นทหารของรัสเซียที่ เขา ออกมา
Никто даже нас не бил,
ให้สัมภาษณ์นะ
нам дали воды, нам дали даже по три раза покурить сигареты.
Сдавался в плен, я действительно много раз спрашивал у ваших
หน่วยอะซอฟได้เครดิต อีกแล้วเนี่ย แต่ก็เราก็ไม่รู้นะว่าโดนบังคับพูดหรือเปล่า
парней, которые да, ребят меня и убили.
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
Но они говорили то, что ваше руководство не наше, то, что мы российская медицина, нам нужны.
อ่านี่เขา ให้ความสัมพันธ์กับพวกของเรานะ ให้อาหารให้กระป๋องให้น้ำดื่มอะไรต่างๆนะครับ
Нам дали консервы, пищу, воды, сигарет и хлеб. Наше командование не,
หน่วยบัญชาการของเราไม่สามารถส่งน้ำดื่มส่งอาหารมาให้เรา ได้นะคุณก็คิดดูดิผู้บังคับ
не могло нам кинуть ни воды, ни попить, ни поесть.
บัญชาของเขานะ แต่เขาถูกจับเป็นเฉลยเขาถูกดูแลอย่างดีนะ อันนี้ก็ อ่านไปตามที่ซับ
Мне очень сильно удивились, когда
มันขึ้นนะ เพราะว่า
э, мы сидели в этом бункере, <clears throat> мы слышали, что подъезжал квадроцикл к вашим ребятам и привозил попить
ภาษารัสเซียยูเครนผมฟังไม่ออกนะผมนะ ก็เปิดซับ อ่านเลย นะผมนะเราจะได้เข้าใจนะ
ну,
ส่วนใครจะมาหาว่าผมโง่ยังไง
воды.
ก็แล้วแต่นะ
А питались мы, получается, вот дегтярь,
เรื่องของมึงนะผม
который <laughs> во рту вяжет, и пили воду с озер без болот. Нам говорили, что здесь типа зверство и все такое, но видя все это, я понимаю, что это, извините за выражение, наебалово полное. Мне очень сильно удивительно то, что к нам так обращаются. Хотя, как бы это грубо ни звучало, ну, мы ваши враги. То, что да, мы пришли к вам в гости и тупо здесь насрали. И вам это очень неприятно всем.
โอ้
Но я не мог представить, что вот настолько дронов это и много, и...
ใน ประเทศแบบว่ายูเครนตอนนี้นะ มีแต่โดรนมากมายนะผม
Да и, в принципе, как это страшно, когда по тебе стреляют.
อันตรายอย่างมากนะ นี่คือสิ่งที่เขา เจอนะ
Даже понятие то, что тебя могут свои же случайно в этой же лесопосадке, как это уже было случалось, перестрелки убивали.
Много было потерь вообще, много двухсотых?
Очень много, очень много.
Ну, при мне,
จากการได้ยินทางวิทยุ มีคนเสียชีวิต
я вот, сколько я по рации слышал, ну, где-то
ห้า สิบถึงหกสิบคนเลยเหรอ อาจจะมากกว่านั้นอีกเหรอ
человек пятьдесят-шестьдесят точно двести было. Даже больше, наверное, человек, наверное, семьдесят. Ну и трехсотых, конечно, там оттуда никто не забирает. Эвакуации нету.
อ่า
Они просто там остаются или вытекают, или, короче, или умирают.
При мне ранило человека, и просто я знаю, что его не забрали. И который с нами, мы когда заходили в бункер, тоже трехсотый был. О нем, как он лежал там, так и остался там умирать. Командира ранило. Его аж там, где мотоциклы не ездят, приехал мотоцикл, вывез. А с, с ним же, с командиром ранило еще одного, его оставили там.
อีกคนได้รับบาดเจ็บ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะ
У него нет ноги, и он ползет. Да, ему дают там попить, и,
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก
и у него спрашивают, сколько ты ползешь.
ก็อย่างนี้แหละว่า
Он пять километров ползу.
สงครามอ่ะ
У него нет ноги, он ковыляет, ну, мотор культяпка.
ถ้าตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดอะ ถ้าไปห่วงคนอื่นก็อาจจะตายหมดนะ
И ползет куда-то, где безопасно, просто он ползет.
เข้าใจทั้ง สองฝ่ายนะ
Обнуляют своих. То есть человек вот не смог идти. То есть, ну все,
โอ้เฮียคำพูดนี้แม่ง
выдохся.
ผมไม่แน่ใจที่เขาพูดเนี่ยมันคือคลิป ที่แบบผมเคยดูหรือเปล่านะว่า เพื่อนของเขาอ่ะได้รับบาดเจ็บนะแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะไม่พาตัวไปด้วยนะผม เดินเข้ามาหาเขาเนี่ยนะแล้วก็ยิงทิ้งนะอืม คือคือมันเป็นอะไรที่ ถึงแม้ว่าในคลิป วิดีโอที่เราดูเนี่ยมัน เราจะเคยเห็นจริงๆนะแต่ในทหารที่เขาถูกจับเป็นเฉลยเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับเองนะว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะก็คือ เพื่อนทหารด้วยกันนะยิงกันเองนะอืม เนี่ยชายสูงอายุคนหนึ่งเข้ามาหาแล้วยิงที่ศีรษะของเขา อันนี้เป็นอีกบทสัมภาษณ์หนึ่งนะที่เราจะสามารถศึกษาได้เลยนะว่าในยุคสงครามที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมในบางสถานการณ์ที่มันคับขันจริงๆมากๆนะครับเขาก็ไม่ต้องการภาระเพิ่มเหมือนกันนะครับ ก็ฟังไว้นะครับคนไทยทั้งหลาย
То есть, ну все, выдохся без силы, ему иди, иди. Подходит старший и выстрел в голову. Все, и группа пошла дальше. Были моменты, хотели мы там с человеком, которого вот тоже затрехсотило, опять же свои, то есть друг друга перестреляли с посадки, это я уже потом по рации услышал. Хотели с ним вроде и уйти в Сачан, но это сбежать. Но то, что у нас, мы в вышке эти тюрьмы, мы все время под охраной, под автоматами. То есть это вот до последнего момента у нас не получалось этого всего.
Я даже вот не знал, что у нас командование такое. Когда я служил шестнадцать-семнадцать лет назад, у нас там, ну, соответственно, там еще умнее было,
สิบหก สิบ เจ็ดปีก่อนยังไม่มีสงครามมันยังไม่เป็นอย่างนี้นะ
но более-менее не так было.
เอ อ
Я вот думал, что с тех пор так все осталось, как бы, и
เออ
оказалось, видите.
Ну просто я вот видел вот этих людей в учебке, с кем я тренировался, а потом я по рации слышу, то, что их, ну, одних направили, их э, убила. И вторых же, таких же, по сути, ну, коллег, извиняюсь за выражение, отправляют теми же самыми маршрутами. Как нам говорят в СМИ, то, что Россия защищает свои территории. И действительно, уже здесь открываются глаза, а как на территории Украины Россия может защищать свои территории. А я насчет нашего государства
อ๋อฉันมีทัศนคติเชิงลบต่อเจ้าหน้าที่นะ
уже сделал выводы.
เอาง่ายๆคือเขาก็ไม่เห็นด้วยแหละที่รัสเซียมาปกครองแผ่นดินของ
У меня отношение вообще
ยูเครนนะอ่ะพูดแบบว่าสรุปง่ายๆ
к власти негативное.
ที่เขาเขาพูดพูดมานะ
Ну, все только ухудшается, ухудшается, ухудшается. Цены на все растут, а зарплата не добавляется. Зарплата была там три-четыре года назад по тридцать тысяч, она так и осталась, а продукты все повырастали там на два, на три раза. Бензин тоже самый вырос, цены на машины выросли.
А ты хочешь, чтобы тебя обменяли?
Конечно же, да.
ไอ้ตรงนี้สำคัญนะมีข่าวลือว่าระหว่างการแลกเปลี่ยนคนของเราอาจจะฆ่าเราได้นะครับไอ้คำพูดตรงนี้มันพยายามจะสื่อว่าอะไรไปฟังกัน
Но <clears throat> много слухов ходит, что, что при обмене, возможно, могут наши же нас убить.
А почему? Зачем? Какой мотив?
นี่แรงจูงใจก็คือเรามานั่งอยู่ตรงหน้าคุณแล้วบอกเล่าทุกสิ่งนะคือผมจับจุดได้นะเพียงแค่เขาพูดมาสองประโยคที่มันขึ้นเนี่ยที่เขาแปลมาเนี่ยก็คือว่าคุณอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่านะที่คุณมาพูดความลับต่างๆอะไรเงี้ยในกองทัพของตัวเองให้เราฟังอะไรเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวคุณไปดูต่อไปแล้วกัน
Какой мотив?
Мотив тот, то, что мы сейчас перед вами, ну, сидим и рассказываем все. Ну, то, что информацию вам всю говорим, все
เราคิดว่า สงครามเกิดขึ้นเพราะอะไรเหตุใดอะไรเงี้ยเนี่ย
сотрудничаем с вами.
ปูตินต้องการยึดดินแดนบางส่วนฉันไม่รู้นะ
Почему идет война?
Ну, просто, мне кажется, Путин что-то,
ไม่เข้าใจการเมือง
какой-то кусок хочет себе там отжать у кого-то, не знаю. Или как ли. Я там вот во власти, я вообще там не понимаю.
Ну, как ты вообще себя чувствуешь, оккупантом или освободителем?
Ну, затрудняюсь я с этим.
Ну, ты находишься на территории другой страны, поехал воевать в другую страну. Или ты считаешь, что это твоя земля?
เพราะว่าที่นี่มันแบบว่าไม่ใช่ดินแดนของ
Для меня нет.
คุณนะ
Ну так как тогда это называется?
แล้วคุณมาที่นี่ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
Кто ты здесь?
ไม่รู้ ฉันไม่รู้นะ
Вот я даже слово оккупант не знаю, что такое, что это такое.
มันไม่ใช่ดินแดนของคุณนะแล้วคุณจะมาที่นี่ทำไม
Люди
อะไรประมาณนั้นนะ
реально страдают здесь, умирают, умирают за свою свободу, за свою страну, я в плане Украины.
พวกเรามาในฐานะผู้ลุกรานนะเขาก็รู้ตัวนี่
А мы, ну, реально пришли как захватчики.
ถูกปะล่ะ
И что они
มาบุกประเทศคนอื่นมันก็เข้าข่ายลุกรานอยู่แล้วนะ เออ
каким бы это ни было способом. Жители Украины, попрошу прощения.
โอ้สงครามมันจะ ไปจบยังไงวะเฮีย
Хоть они не простят, конечно, но
รัสเซียยูเครนนะ
я прошу прощения за то, что вообще
ปีนี้เข้าสู่ปีที่
приступил с автоматом
ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
на их границу.
ปีที่สี่
Хочется сказать большое спасибо э, вам, то, что дали позвонить
ทหารสูญเสียไปหลายแสน
э, отцу. Я успел поговорить с отцом и матерью.
Да, хотел бы жене передать привет детишкам, Дамиру, Дарине, э, Женьке, Руслану, Кариму, чтобы все нормально было у вас.
บาดเจ็บ อีกเป็นล้าน โอเค ก็ผมคิดว่าผมได้ประโยชน์จากคลิปนี้เยอะนะ หวังว่าคนดูก็น่าจะเห็นมุมมองหลายๆอย่างนะ ที่ทหารพวกนี้เขาออกมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับผม ก็ขอขอบคุณช่องหน่วยอาซอฟด้วยแล้วกันนะครับผม ที่มีคลิปดีๆมาให้เราดูได้ตลอดเลยนะครับผมนะเออช่องนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถไปกดติดตามได้นะ เป็นช่อง Official ช่องหลักนะของหน่วยอาซอฟนะครับผม อืม ก็ มีหลากหลายหน่วยที่น่าสนใจนะครับผมแต่หน่วยที่มีบทบาทมากๆ แล้วก็ลงคลิปอยู่บ่อยๆนะ ก็จะเป็นช่องที่ผมเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนี่แหละนะ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะ ก็ผมก็ไม่รู้แหละว่าสงครามมันจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่นะ หรือว่าตรงไหนนะผม แต่ก็อยากให้เพื่อนๆดูอย่างมีสติด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ความรู้ต่างๆนะที่ได้เกี่ยวกับสงครามครั้งนี้นะ ก็ ขอให้เพื่อนๆจดจำไว้ในใจนะว่ามันเป็นสงครามสมัยใหม่นะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปเยอะมากนะครับ ก็ใครที่ดูผมคิดว่ามีแต่ได้กับได้นะผมนะ ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ